สวัสดีครับ พบกับรายการรอบรั้วข่าวชลดมกะผม เด็กชายจิรพลชิมะเนา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ในวันนี้จะขอเสนอข่าวกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษของโรงเรียนครับ วันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ดร.พิเชษฐ์ คนกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ นำคณะครูและนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จัดกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรกลุ่มสูงเนินเชิร์ต โดยจัดกิจกรรมที่หอประชุมและในห้องเรียน ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนานครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการรอบรั้วข่าวชาวระดม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ